สวัสดีครับและตอนนี้คุณอยู่กับร้านนิยมเก่ากระเป๋าวินเทจหนังแท้มือสองนะครับร้านเนี้ยเขามีกระเป๋าหนังแท้มือสองเยอะแยะไปไม่หมดเลยนะครับมี ทั้ง crossbody คาดอก แล้วก็เป้นะครับมีงานผ้าวินเทจด้วยนะครับโหเยอะมากเยอะมากเข้าไปดูเลยดีกว่า อันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างใช่ไหมคุณสุขิตา
ใช่ค่ะ
เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ อืม อย่างเงี้ยมันน่าไปเที่ยวไหม
ใช่
นะมีกระเป๋าสวยๆอย่างนี้แล้วมันน่าไปหาที่เที่ยวเล่นกันดีกว่านี้นะ
ที่ไหนเดียใกล้
ใกล้ๆเนาะ
ๆอืม
สวนสัตว์วัดตะโกดีกว่า
โอเค
อ่าน่าจะเข้ากับกระเป๋าเรา
ดี
อย่างนี้เราเลือกมาสักใบแล้วกัน อืมใบไหนดีนะ อ่ามานี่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  มานี่มานี่สวยโอ้ยสวยสวยสวยดูนี่
มาดูหนังดิ
โอ้หนังหนังหนา อะไรเป็นทองเหลืองแบบทองเหลืองแบบเก่าๆอ่ะโคตรวินเทจอ่ะ
อืม
อืม สวยสวยหนังนี่จริงสวยจริง
ไหนลองสิ
อ่า ดูดีเลยวินเทจขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหม
อืม
อ่าฮะ ซึ่งร้านนิยมเก่านะครับกระเป๋าวินเทจหนังแท้มือสองเนี่ยจะเป็นร้านที่ขายกระเป๋าหนังแท้มือสองนะครับทุกใบของร้านเราจะเป็นหนังแท้ทั้งหมดนะครับซึ่งร้านเราเนี่ยก็จะมีทรงทั้ง crossbody คาดอกแล้วก็กระเป๋าเป้อย่างที่บอกไปนะครับผมเข้าไปดูกันที่เพจได้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับนี่แค่ส่วนหนึ่งนะครับผม นิดเดียวส่วนนิดเดียว <laughs> ส่วนก็จิ้วเดียวนะครับผมของร้านนะครับเพราะฉะนั้นเข้าไปดูที่เพจมีอีกเพียบเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้ description นะครับสามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากดไลค์เป็นกำลังใจก็พอนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันกับใบนี้ฮะ ที่สวนสัตว์วัดตะโกครับ
ไป
โอเคเดี๋ยวเรามาย้ายกระเป๋ากันก่อนนี่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในตัวอย่างอีกใบหนึ่งของร้านนะครับอ่ะนี่ก็สวยนะแต่วันนี้พระเอกของเราใบนี้ มาเดี๋ยวเรามาย้ายของกันก่อนเนาะ ใบนี้นี่ อืมเขาใส่แพดได้ไหมเนี่ย
ได้มีช่องใส่
ได้ปะ
ได้
ลองดิลองดิ นี่แพด นะฮะแพดไซส์อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
ช่องในไหม
อ่าโอ้ยใส่ได้ด้วยโอ้โห ดูสิดูจุของจุกๆเลย
อืม โอ้หลายซิปคุ้มค่า
เออ ลายซิปนะเนี่ยช่องเยอะด้วยนะครับ ยังไม่พอเอาที่ชาร์จแพดไปอีก
ด้านข้างไงใส่ที่ชาร์จได้
เออข้างๆก็ได้ด้วย
มันแยกส่วนไปเลย
ใช่
จะได้ไม่โดน
เนาะ ถึงแล้วที่เรียบร้อยนะครับกับสวนสัตว์วัดตะโกนะครับ นู่นจุดขายตั๋วเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วแล้วก็ไปเดินเที่ยวข้างในกันครับ เรียบร้อยแล้ว เดินเที่ยวกัน โอ้ลมโคตรจะเย็นคุณสุกิตา
อืม
วิวโคตรดีเลยนั่งชิวๆแจ๋วเลยที่นี่นะครับข่าวสวนสัตว์วัดตะโกนะครับ
เย็นมาก ใช่
กระเป๋าหนังเนี่ยมันก็ใช้ท่องเที่ยวได้ทุกโอกาสได้ทุกแนวนะครับไม่ว่าจะเป็นแนว adventure เดินตลาดนัดซื้อของซื้อของอะไรได้หมดทุกแนวนะครับ สวยทุกใบไม่ว่าจะเป็นหนัง พี ยู หรือหนังแท้นะครับแต่หนังแท้เนี่ย มันก็จะมีเสน่ห์ของมันเนาะ ยิ่งใช้มันจะยิ่งเงา มันจะยิ่งสวยนะครับ
ยิ่งขึ้นเงา
ยกตัวอย่างกระเป๋าตังค์ที่ผมใช้เองเป็นประจำนะครับ นี่ ใบนี้ เป็นกระเป๋าที่ผมใช้เองนะครับ เวลาใช้ไปนานๆมันขึ้นเงาสวยมาก นะครับตอนซื้อมาใหม่ๆเนี่ย ตอนซื้อมาใหม่ๆมันยังเป็นแบบซีดๆด้านๆ
ด้านด้าน ค่อยสวยเนาะ
ไม่ค่อยสวยนะเนี่ยอันนี้ใช้จริงกระเป๋าใช้จริงนะ
โอ้นี่ตั้งกี่ปีแล้วเนาะ
โอ้หลายปีแล้วนะเกินเกินเจ็ดมั้ง
เจ็ดแปดปีได้อะ
เออเจ็ดแปดปีนะ มันก็ทนมากเลยนะครับ ชนิดที่ว่าบริษัทผู้ผลิตเนี่ยไม่ต้องขายของใหม่กันเลย <laughs> อย่างทนนะฮะกระเป๋าหนังแท้นะครับ
ทนอ่ะทนมาก
ก็ฝากกันไปด้วยนะครับสำหรับร้าน นิยมเก๋ากระเป๋าวินเทจหนังแท้มือสอง by สุขิตากรุ๊ปนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ทางร้านเราก็ขายทุกใบเป็นหนังแท้ทั้งหมดนะครับแล้วที่สำคัญเลยคือว่าร้านเรามีประกันให้เจ็ดวันนะครับ เข้าใจแหละว่าของมือสองเนี่ยเวลาเราไปใช้อะมันก็จะมีการเสื่อมสภาพของพวกซิปต่างๆเนาะเวลารูดเนี่ยมันอาจจะขาดหางขาดซิปแตกอะไรได้นะครับเพราะฉะนั้น ตอนที่ได้ของไปแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับ ถ่ายวิดีโอตอนแกะออกจากกล่องนะครับแล้วก็ตรวจเช็คสินค้านะครับถ้า เกิดพบว่ามันมีชำรุดเสียหายหรือซิปรูดไปภายในเจ็ดวันเนี่ยมันเกิดแตกเกิดหักส่งเคลมฟรีนะครับเราเคลมได้ฟรีนะครับผมเรายังมีบริการถ้ากระเป๋าเนี่ยมันเสียหายมากเกินจะซ่อมนะครับเรารับคืนนะครับรับคืนคืนเงินให้ลูกค้าเต็มจำนวนนะครับผม เป็นบริการจากใจทางทางร้านเรานะครับก็ฝากกันมาด้วยกับร้าน นิยมเก๋ากระเป๋าวินเทจหนังแท้มือสอง by สุขิตากรุ๊ปครับฝากมาด้วยครับ
You, my whole life through is all I ever want to do.